สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาไหว้แม่ย่านางรถกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่ามีผลไม้มีอะไรบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ ผลไม้นะคะก็จะมีห้าอย่างนะคะเพื่อนๆ หกอย่างก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ มีกล้วยนะคะ มีส้มนะคะ มีแก้วมังกร แอปเปิ้ลนะคะ มะพร้าวนะคะ บายสี นี่นะคะ ดอกไม้พวงมาลัยนะคะ เตรียมให้พร้อมเลยนะคะ นี่นะคะ มีน้ำแดงนะคะ น้ำเปล่านะคะ บายสี ข้าวนะคะ หมากบุหรี่นะคะ เตรียมให้พร้อมเลย นี่นะคะ เราก็กำลังเตรียมนะคะ นำดอกกล้วยไม้นะคะ มาไว้ที่ เอามัดไว้ที่หน้ารถกันนะคะ เตรียมไหว้กันนะคะเพื่อนๆ พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีนะคะ ไหว้แม่ย่านางรถกันเลยนะคะ นี่ผลไม้ต่างๆนะคะ บายสีน้ำแดงน้ำเปล่านะคะ ขนมหมากบุหรี่นะคะเพื่อนๆ เตรียมให้พร้อมเลยนะคะ ยาเส้น ยาสีฟันนะคะ สามคำนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องมีด้วยนะคะ สำหรับไหว้แม่ย่านางรถนะคะ นี่นะคะ ของก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ เราก็ได้ทำพิธีนะคะ ไหว้แม่ย่านางรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องน้องนิดชาแนลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ